สวัสดีครับพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายหรือว่าหนอนโปรตีนสูง บี เอส เอฟ สำหรับลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์กับปัญหาหนอนไต่ออกกะละมังหนอนไต่หนีเที่ยวมื้อนี้เฮาสิมาอธิบายให้ความรู้กับพี่น้อง กับสาเหตุกับวิธีแนวทางการป้องกันหนอนไต่ออกหนอนก็ต้องขอโทษขออภัยแล้วก็ขอชี้แจงแถลงไขกับพี่น้องซะก่อนเด้อสำหรับพี่น้องผู้ที่บ่ทันรู้จักหนอนชนิดนี้เนาะคำว่าแมลงวันบ้านกับแมลงวันลายมันต่างกันอยู่เด้หนอน
ก่อนอื่นหนีเที่ยวครับ
อันนี้เขาเอิ้นหนอนแมลงวันลายหรือว่าหนอนโปรตีนสูง บี เอส เอฟ Black Soldier Fly ผิดถูกก็ต้องขออภัยกับสำเนียงภาษาอังกฤษเด้อ บ่เป็นพาหะนำโรคเมื่อเขาเป็นแมลงออกมาเขาก็เป็นแมลงที่รักสงบบ่มายุ่งตอมหูตอมตาตอมรำคาญบ่เป็นพาหะนำโรคบ่เป็นพิษเป็นภัยต่อพืชผักผลไม้บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนสัตว์และก็โปรตีนสูงซอยกำจัดขยะอินทรีย์แถมได้ปุ๋ยชีวภาพจากการเลี้ยงหนอนชนิดนี้ดังนั้นพี่น้องบ่ต้องไปขี้เดียดเขาเด้อสำหรับพี่น้องที่อาจสิรับบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยสะก่อนแก้ปัญหาเราก็ต้องรู้สาเหตุสะก่อนเด้อว่าเป็นหยังหนอนเขาคือไต่ออกเป็นหยังหนอนเขาคือหนีออกขอบกะละมังได้เด้อสาเหตุที่เขาไต่ออกมีอยู่
เป็นหนอนพืชเด้อ ก่อนสิเด้อ
สองสาม ประเด็นเด้อพี่น้องหนึ่งความร้อนใน bedding ของเฮาเฮาให้อาหารเขาเกิดการหมักหมมความร้อนสูงถ้าหนอน ร้อนเขาก็อยู่บ่ได้คือกันกับเฮานี่แหละเด้อพี่น้องเพราะว่าข้างล่างนี่มีแต่ความร้อนสูงเอาไข่เสียบลงไปเอาปลอดเสียบลงไปก็พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยเด้ปะสำหรับอุณหภูมิความร้อนเนาะเพราะว่า เกิดการหมักเกิดการสะสมความร้อนดังนั้นถ้ายิ่งสูงยิ่งร้อนดังนั้นหนอนที่เขาไต่ออกก็เกิดจากสาเหตุความร้อนใน bedding ต่อมาก็คือหนอนเขาหิวเด้อพี่น้องถ้าอาหารหมดเขาหิวเขาก็พยายามไต่หาอาหารเด้อพี่น้องเขาจะ
ประเด็นครับ
ขึ้นมากันสาบลาบอยู่จั่งซี้หาแนวอยู่แนวกินเพราะว่าในอาหาร bedding ของเฮามันหมด ดังนั้นการที่สังเกตว่าอาหารหมดหรือบ่นั่นก็คือสังเกตจาก bedding หรือว่าวัสดุที่ใช้เลี้ยงในขณะนั้นถ้ามันแห้งล้วนจนแห้งเป็นฝุ่นเลยแสดงว่าอาหารหมดถ้ามันซุ่มพอล้วนๆแบบนี้แสดงว่ายังพออยู่พอกินอยู่เด้ยังบ่ต้องเติมซะส่วนสาเหตุส่วนที่สามก็คือ ที่เขาไต่ออกได้ขอบกะละมังเพราะว่าในกรณีที่ bedding มันแฉะอ่าหนอนเขาบ่ชอบ แฉะชอบเปียกเด้อเพราะว่าถ้าชอบแฉะชอบเปียกเขาก็เลยสิพยายามหาทางไต่ออกส่วนสาเหตุที่เขาไต่ออกขอบกะละมังได้ก็คือเขาอาศัยความเปียกความแฉะในโตหนอนใน bedding นี่ละ เขาก็เลยอาศัยความเปียกของโตเขาไต่ขึ้นขอบกะละมังหาหนีเที่ยวได้ที่เฮาฮู้สาเหตุเฮาฮู้ปัญหาแล้วต่อไปเฮาสิมาแก้ปัญหาเด้อพี่น้องในกรณีที่มัน
หลังจากเด้อ
bedding มันสูงมันเกิดความร้อนสูงสะสมความร้อนมันสิแก้ยากหยังเฮาก็แบ่งออกเลี้ยงซั่นตั่วเห็นบ่วิธีการแบ่งก็บ่ต้องร่อนเอาหนอนออกดอกตักออกมาทั้ง bedding ทั้งขี้หนอนทั้งตัวหนอนต่างๆพวกนี้ล่ะตักออกมาแบ่งเลี้ยงเด้อพี่น้องการตักออกมาแบ่งเลี้ยงแบบนี้นอกจากที่ซอยระบายความร้อนบ่ให้สะสมความร้อนสูงแล้ว ก็ลดปริมาณความหนาแน่นของตัวหนอนเฮ็ดแบบนี้สิเฮ็ดให้ตัวหนอนของเฮาใหญ่สม่ำเสมอเพราะว่าเขาหากินกันได้ทั่วถึงบ่ได้แย่งอาหารการกินเขาก็เลยสิมีความเจริญเติบโตโตใหญ่สมบูรณ์อ้วนๆพีๆแบบนี้ล่ะครับ ต่อไปวิธีการแก้ปัญหาบ่ให้หนอนไต่ออกได้ก็คือเฮาเลี้ยงไก่อยู่แล้วเด้อพี่น้องเฮามีขี้ไก่แกบเฮาก็สิเอาขี้ไก่แกบมาเติมให้เขาแบบนี้แหละเด้อเติมรอบๆแบบนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้เพราะว่าใน bedding ของเฮามันเปียกมันแฉะขี้ไก่มันแห้งพอเติมลงไปความเปียกความแฉะกับความแห้งผสมกันมันก็เลยกลายเป็นความร่วนนั่นตั่วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ขี้ไก่แกบจริงๆแล้วมันยังมีจุลินทรีย์บ่ทันทำงานเวลาเฮาเอาไปใส่กระสอบมันยังมีความร้อนสูงการที่เฮานำมาใส่ในการเลี้ยงหนอนนอกจากซอยให้บ่ให้หนอนเขาสามารถไต่ออกได้แล้วก็ยังเป็นการหมักขี้ไก่ไปในโตเวลาเฮาได้ปุ๋ยไปใส่พืชผักผลไม้มันจั่งบ่แม่นขี้ไก่แกบธรรมดามันก็เลยกลายเป็นขี้หนอนที่มีประโยชน์มีคุณภาพของปุ๋ยชีวภาพคุณภาพสูงที่เฮารู้ปัญหาแล้วก็แนวทางการแก้ไขแล้วต่อไปเฮาสิหาวิธีแนวทางในการป้องกันบ่ให้หนอนเขาไต่ออกได้เด้อวิธีที่หนึ่งก็คือเฮาก็ต้องพรวนเด้อการพรวนแบบนี้สิช่วยให้หนอนเขากินอาหารได้ดีขึ้นเพราะว่าข้างล่างมันมีความร้อนสูงหนอนเขาบ่สามารถเขาบ่กล้าไต่ลงไปกินได้ข้างล่างดอกเพราะว่ามันร้อนเขาอยู่ยากเขาก็เลยขึ้นมาสาบลาบอยู่ข้างบนแบบนี้ถ้า
จากครับ
bedding ของเฮาสูงหนอนเขาไต่ลงไปกินอาหารบ่ได้เฮาก็เลยต้องพรวนซอยเด้อการพรวนซอยนอกจากซอยให้หนอนเขากินอาหารได้ดีขึ้นมันก็ซอยระบายความร้อนได้แบบนี้เด้อเฮ็ดให้มันร่วนการที่เฮาพรวนแบบนี้ทำให้ร่วนระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีหนอนเขากลับไปมาหาสู่กันหากินได้สบายใจเขาก็เลยบ่ไต่หนีออกครับกันบ่ให้หนอนเขาไต่ออกก็คือวัสดุในการเลี้ยงเด้อบ่ว่าสิเป็นกะละมังคูถังหรือหยังก็ช่างขอให้มีขอบสูงไว้ก่อนเพราะว่าถ้าขอบสูงไว้มันจะดีพิจารณาเอาตามความสะดวกเหมาะสมของเจ้าของนี่ล่ะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเว้าหลายยายความไปเดี๋ยวมันสิหมดก่อนมันสิบ่มีแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสำหรับพี่น้องที่ถูกอกถูกใจได้ความรู้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อมาเรียนรู้นำกันใหม่ในคลิปใน
ต่อไปแนวทางป้องกัน แล้วเด้อของ เอาครับ
อี พี ต่อไปขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ติดตามขอบคุณครับ